สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มซกเล็กนะคะ จะมาท่องบทอาขยานกาพย์เห่เรือตอนเห่ชมเรือกระบวนนะคะ โดยสมาชิกได้แก่ นายพัฒนาทรัพย์สิทธิสัตย์ นายกิตยศสาลีพันธ์ นายอดิศรหมื่นสุข นายปัญญานพลอัคฮาต นางสาวอารยาพิณทอง นางสาวสุนิสาเศรษฐสุวรรณ และดิฉันนางสาวสุจิการคำเสมอค่ะ
พระเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือกระบวนต้นแถว เพลิดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแผ้วพันราย พรายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวา แน่เป็นขยับ ล้วนลูกสัตว์ แสนยากร เรือริ้ว ทิวธงสลอน สาครลั่น ทันคลื่นฟอง เรือฟุต ยุดนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพาย กายพายทอง ร้องโหเฮ โอเฮมา ซ้อนมุก มุกสี่ด้าน เทียมพิมาน ผ่านเมฆา ม่านกรอง ทองรจนา หลังคาแดง แย่งมังกร สมัตถชัย ไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อย ลอยหลังสิน เพียงหงส์ทรงพงมิน ลินลาเตือน เตือนตาชม เรือชัย ไว้ว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้ายเดิน เดินคู่กัน